ครับเรื่องของการเก็บเอกสารเพื่อการทำบัญชีนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการทำบัญชีเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการบัญชีนะครับ เพราะฉะนั้นการทำบัญชีนั้นกำหนดว่าในการบันทึกบัญชีแต่ละรายการเนี่ยก็จะมีเรื่องของสมุดรายวันนะครับบัญชีแยกประเภทนะครับ ซึ่งเอกสารที่ใช้ในการประกอบการลงบัญชีเนี่ยมีอยู่ 3 แบบนะครับ แบบแรกก็คือว่าเรานะครับได้รับจากบุคคลภายนอก เช่นเอกสารต่างๆนะครับที่เราได้รับเช่นใบแจ้งหนี้นะครับใบเสร็จรับเงินที่รับจากคนภายนอกครับแบบที่ 2 คือสิ่งที่เราทำให้กับบุคคลภายนอกนะครับ เช่นใบส่งสินค้านะครับใบแจ้งหนี้ของเราใบเสร็จรับเงินของเราครับและสิ่งที่3คือเราทำแล้วก็ใช้ภายในของเรานะครับ เพราะฉะนั้น 3 อย่างนี้นะครับก็เป็นเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีทั่วไปนะครับที่เราจะต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นในการเก็บเอกสารเหล่านี้เนี่ยเราต้องเก็บเอกสารประกอบการทำบัญชีไว้ เพราะว่าสารวัตรบัญชีเนี่ยอาจจะมาเรียกได้ว่าเรามีหลักฐานการประกอบการบันทึกบัญชีครบถ้วนหรือเปล่าก็จะมาไล่ดูนะครับตั้งแต่เรามีงบการเงิน งบการเงินนั้นจะมีงบทดลองประกอบนะครับงบทดลองเนี่ยจะมีบัญชีแยกประเภท และบัญชีประเภทเนี่ยก็จะมีรายการเอกสารต่างๆที่เกิดขึ้นในการบันทึกบัญชีก็จะไล่กลับมานะครับซึ่งสมุดรายวัน5เล่มที่เราจะต้องมีก็ได้แก่สมุดรายวันซื้อขายรับจ่ายและรายวันทั่วไปนะครับและจะต้องมีเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีอย่างที่ผมบอกนะครับเก็บไว้ให้สารวัตรบัญชีตรวจสอบว่าเราได้ทำบัญชีถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดเรานะครับจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องเก็บนะครับเอกสารนะครับเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มในเรื่องของใบกำกับภาษีซื้อใบกำกับภาษีขายและรายงานภาษีนะครับเก็บไว้ตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีการเรียกดูนะครับและสูญหายขาดไปนะครับก็อาจจะเกิดข้อบกพร่องในการทำบัญชี หรือการทำให้เราเสียสิทธิ์ทำภาษีอากรได้ครับ